สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของพระราชยานมุนีหลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญนะครับท่านเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุตนะครับผมเป็นอดีตเจ้าวาดวัดประชานิยมตำบล หนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมปัจจุบันหลวงปู่ก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผมคงไว้แต่คุณงามความดีนะครับผมแล้วก็ที่ระลึกวัตถุมงคลที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ ผมโอวันสวนนะครับผมก็จะ เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ศึกษาภาพรายละเอียดในส่วนขยายร่วมกันครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญในรุ่นนี้นะครับผมสร้างในวาระครบรอบ 86 ปีของ หลวงปู่นะครับผมโดยปกติแล้วหลวงปู่ก็ไม่ค่อยที่จะอนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลในรูปลักษณ์หรือในนามของท่านเท่าไหร่นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นมงคลนิมิตนะครับผมที่หลวงปู่ได้เมตตาให้คณะศิษย์ได้ทำการจัดสร้างนะครับ เหรียญรูปทรงก็จะเป็นเหรียญดอกจิกนะครับผม ตรงกลางจะเป็นรูปของหลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมอักขระลายันประกอบณชาลีตินะครับผมเป็นหัวใจพระฉิมพลีนะครับผมพุทธคุณเป็นไปในทาง เมตตานะครับผมแล้วก็โภคทรัพย์ตลอดจนถึงป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ ตัวหนังสือเขียนที่ระลึก ครบรอบ 86 ปีนะครับผมซึ่งเป็นวาระในการ ที่หลวงปู่อนุญาตเมตตาให้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับตัวหนังสือแถวที่2หลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญ วัดประชานิยมอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ขอบเหรียญนะครับผมยกขอบสูง ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับผมส่วนตรงกลางจะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับผม ดูด้านหลังครับด้านหลังเหรียญนะครับผมก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมอักขระลายัน นะมะพะทะนะครับผมเป็นหัวใจธาตุสี่ ตัวหนังสือเขียน ภูริทัตตเถระวงเล็บมั่นครับผมงานสมโภชรูปปั้นหลวงปู่มั่นนะครับผมซึ่งที่วัดประชานิยมได้ทำการ จัดสร้าง รูปเหมือนของหลวงปู่มั่นนะครับผมขนาดใหญ่นะครับผมเพื่อเป็นพุทธานุสตินะครับผมตลอดจนถึงเป็นกำลังใจในการปฏิบัติสมถกรรมฐานนะครับผมซึ่งมีแนวทางตามแบบของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม เหรียญ ความหนานี่ประมาณ1มิลลิเมตรนะครับผม เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเนื้อหาในการจัดสร้างนี่ก็มีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะ ที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ทันหลวงปู่บุญมีนะครับผมเพราะว่าหลังจากสร้างเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้แล้วนะครับผมอีกในปีหนึ่งนะครับผมคือเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2559 นะครับผมหลวงปู่ก็ได้ละสังขารนะครับผมตรงกับวันอังคารที่ 28 นะครับผม สิริอายุของหลวงปู่ตอนที่ละสังขารนี่ก็สิริอายุ 87 ปี 11 เดือน 4 วันนะครับผมพรรษา 66 นะครับ เรื่องราวแล้วก็เรื่องเล่านะครับผมเกี่ยวกับหลวงปู่บุญมีค่อนข้างที่จะ มีอยู่อย่างน้อยมากนะครับผมแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่บุญมีได้เล่าให้กับลูกศิษย์ฟังนะครับผมใน ช่วงหนึ่งนะครับผมของ วาระหลวงปู่ในการปฏิบัติสมถกรรมฐานในช่วงที่ท่านปฏิบัติแล้วก็เดินธุดงควัตรใหม่ๆนะครับท่านได้ ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่ขาวอนาลโยเพชรน้ำเอกแห่งวงกรรมฐานนะครับผมที่ท่านเดินทางมาพำนักภาวนาอยู่ที่ วัดภูค้อ บ้านดงเศรษฐี อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมซึ่งเป็นภูเขาลูกเล็กๆเป็นป่าเต็งรังนะครับผมมีสวนหินสลับกับ ธรรมชาตินะครับห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณ3กิโลเมตรนะครับผมมีบ้านเรือนประมาณ10หลังนะครับผมในหมู่บ้านนะครับสัตว์ป่ายังคง มีมากอยู่นะครับผมหลวงปู่ขาวท่านพำนักอยู่กับ คณะพระเณรอยู่ราว10รูปนะครับผม พูดถึง ป่าบ้านดงเศรษฐีแห่งนี้นะครับผมเป็นป่าที่ยังคงสภาพความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผมในสมัยนั้นสัตว์ป่า ถือว่า อุดมสมบูรณ์นะครับผมเป็นด้วยว่าเป็นที่เขตขวงนะครับผมคือ สถานที่แห่งนี้เจ้าที่แรงมากๆนะครับผมใครเข้าไปตัดไม้หรือว่าเก็บของป่าเป็นต้องได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับผมมีพระศีลอ่อนพระ ทำไม่แข็งนะครับผมเข้าไปในสถานที่ป่าแห่งนี้นะครับผมถึงกับวิปลาสไปหลายรายก็มีนะครับผมชาวบ้านธรรมดาไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็ทำมาหากินอยู่แค่รอบๆชายป่านี้เท่านั้นนะครับผมพอสมัยนั้นนี่ถือว่า แรงมากๆนะครับผมเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่แห่งนี้นะครับผมแต่ว่าด้วยบารมีของหลวงปู่ขาวนะครับผมท่านอาศัยภาวนาเป็นปกตินะครับผมท่านอาศัยอยู่เพิงหญ้าเล็กๆเท่านั้นนะครับผม หลวงปู่บุญมีนะครับผมท่านก็ได้มีโอกาสเดิน ทางไป กราบ หลวงปู่ขาวนะครับผมแล้วก็อยู่ร่วมปฏิบัติในสำนักในครั้งนั้นนะครับผมการปฏิบัติภาวนาแต่ละครั้งพอเกิดผลสำเร็จก็ได้ไปกราบเรียนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวก็บอกว่าเธอ การปฏิบัติของเธอนั้นปฏิบัติมาอย่างถูกต้องแล้วนะครับผมให้ รุดหน้าแล้วก็เร่ง ปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่หลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญนะครับท่านได้เล่าให้กับคณะศิษย์ฟังนะครับผมว่าท่านได้ เคยปฏิบัติแล้วก็เคย ขอ อุบายธรรมต่างๆนะครับผมกับหลวงปู่ขาวนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ ชอบเก็บเหรียญที่ระลึกหรือว่าวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานนะครับผมหลวงปู่บุญมีนี่ หลายๆที่นะครับผมก็ ไม่ค่อยจะพูดถึงกันมากนักนะครับผมเนื่องจาก องค์ท่านทรงภูมิแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเก็บองค์นะครับผมโอวันสวนพระเครื่องก็นำมาประชาสัมพันธ์นะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆไปเจอวัตถุมงคลที่เป็นของหลวงปู่บุญมี ฐิตปุญโญอาจจะนึกสงสัยว่าเอ๊ะ หลวงปู่บุญมีมีความเป็นมาอย่างไรนะครับผมอันนี้ผมก็เอาเรื่องราวของหลวงปู่บุญมีโดยผ่านวัตถุมงคล ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นเรื่องเล่าแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านในคลิปนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจและสาธุ
ครับฝาก
ขอขอบพระคุณ
ร่วมกฐินด้วยครับเด้อไปทางกองกฐินที่ตั้งอยู่ครับ อยู่สถานที่วัดพญาบุญนี่เป็นหม่อง ร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม